เช้านี้ค่ะกับอาจารย์ปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะกรรมการผู้จัดการค่ะบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดค่ะขอต้อนรับอาจารย์ปิงครั้งนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปิงค่ะคือตะกี้เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แนวโน้มตลาดเข้ามาเลยละกันว่า คือ 0.5 เนี่ยคาดว่าไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะคำถามก็คืออยากให้มองเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ณตอนนี้ถ้า 0.75 เป็นยังไงหรือถ้าปรับเซอร์ไพรส์มาเลย 1% เป็นยังไงเพราะอะไร เพราะตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะอาจารย์ปิงคะ
ก็ จะเป็นยังไงนะครับ จะพูดยังไงดี
ตลาดจะเป็นยังไงถ้า 0.75
มันไม่มีทางเป็นหนึ่งอย่างแรกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดเรื่องเป็นหนึ่งนะครับ มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ใช่
อืม
0.5 ด้วย ดังนั้นก็ 0.75 แน่นอนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนอย่างที่เราคุยกันมาทุกครั้งก็คือ inflation peak Fed peak นะครับ หมายถึงว่า inflation น่ะมันก็จะสูงแค่นี้แหละ 9.1% เนี่ย น่าจะเป็น peak แล้ว นะครับ ดังนั้นการดำเนินการนโยบายของเฟดก็น่าจะเป็นไปอย่างที่เขาสื่อสารมาตลอด มันจะไม่ได้เป็นเหมือนก่อนหน้านี้ที่สื่อสารออกมาอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเงินเฟ้อมันเกินคาดมาตลอด แต่รอบนี้มันกำลังชัดแล้วอะว่ามันได้แค่นี้เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะขึ้นแค่ 0.75 ครับ ก็จะเป็น inflation peak Fed peak สิ่งที่น่าสนใจก็คือ สัญญาณในอนาคตมากกว่าว่าเฟดจะส่งสัญญาณออกมาว่าอย่างไร
อืม
ซึ่งก็เชื่อว่าก็คงส่งสัญญาณเป็นไปอย่างที่ตลาดคาดหมายว่าก็ครั้งหน้าก็อาจจะเหลือแค่ 0.5% นะ แล้วก็อาจจะปรับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้การขึ้นดอกเบี้ยแบบโหดร้ายแบบเดิมก็ค่อยๆขึ้นไป นะครับ น่าจะเป็นทรงนี้ ซึ่งตลาดก็ได้ตอบรับในทางที่ดีในคืนวันที่
อืม
27 นะครับ
ค่ะ
เพราะวันที่ 28 มันจะมีการรายงานตัวเลข GDP อเมริกานะครับ ซึ่งโอกาสที่จะเป็นติดลบเนี่ยเยอะ
อืม
แม้ว่าตอนนี้ค่าการของการคาดการณ์มันจะอยู่ที่ 0.5% แต่โอกาสที่จะต่ำกว่า 0.5 เรื่อยจนไปถึงติดลบเนี่ยก็มีไม่น้อยนะฮะ ถ้าติดลบก็แปลว่า GDP อเมริกาจะติดลบ 2 ไตรมาสติดก็เข้าสู่ recession ตลาดอาจจะตกใจครับ ตกใจกับ recession อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงนะฮะ แต่ว่า มันก็เป็นการลงแบบ ไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราหยุดนะฮะ แล้วพอสัปดาห์หน้าเรากลับมาซื้อขายหุ้นเนี่ยสัปดาห์หน้าตลาดก็จะเริ่มตั้งหลักได้อยู่ดีว่าอ๋อ GDP ที่ติดลบเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องของ technical term พอไปดูเรื่องของ domestic demand แล้วมันไม่ได้แย่นี่ นะ
อืม
ครับการจ้างงานก็ยังดีอยู่อัตราการว่างงานก็ต่ำลงนะครับรายได้ส่วนบุคคล personal income ก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเอามันไม่ต้องตกใจมากนี่ก็ฟื้นกลับมาอีกดังนั้นช่วงเดือนหน้าผมก็เชื่อว่าแม้จะมีความกังวลเรื่องของ GDP ติดลบแต่คนเขาจะไม่ได้สนใจกันมากคนเขาจะสนใจแต่ว่าเดี๋ยวเฟดก็จะลดการขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นมาเอง หุ้นมันก็เลยจะไม่ลงครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบชิลๆนะครับเป็นการฟื้นตัวท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายที่เบาบาง ก็เป็นจังหวะที่เราอาจจะซื้อหุ้น trading ขายหุ้นได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เทรดได้ครับช่วงเวลานี้สบายๆนะครับ
นะคะคือตอนนี้สัญญาณภาพที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเฟดโอเคแน่นอนละเป็นที่แน่ชัดเป็นแบบนี้แล้วถ้ามาพูดถึงสัญญาณภาพของการ report GDP Q2 ที่กำลังจะมีการรายงานออกมาเนี่ยคืออย่างที่อาจารย์บอก Q1 ติดลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ Q2 สัญญาณออกมาน่าจะมีการติดลบตลาดอาจจะมีการกระตุกบ้างเล็กน้อยแบบนี้มาพูดถึงราคาน้ำมันดิบที่มีการย่อตัวลงมาดีกว่ามิถุนายนที่พีคมากเลยประมาณ120ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนี้อยู่ประมาณ96บวกลบประมาณนี้ดังนั้นเงินเฟ้อทั่วโลกมีโอกาสที่จะผ่อนแรงลงไหมคะอาจารย์ปิงเพราะว่าถ้ามีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในครั้งถัดไป ก็เนี่ยเดือนสิงหาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ปิงมองยังไงคะ
อย่างแรก อย่าเรียกผมอาจารย์เลยนะฮะเรียกผมปิงเฉยๆก็ได้คุณปิงก็ได้นะครับ เรียกคุณปิงเฉยๆก็พอนะครับกลับมาว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันแผ่วอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันพีคนะครับราคาทิศทางน้ำมันโลกมันปรับลดลงนะครับ เราจะเห็นได้จากตอนนี้ราคาแก๊สเบนซินน้ำมันเบนซินในอเมริกาเนี่ยปรับลดลงในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มากที่สุด ในรอบ10 ปีเลยนะในสัปดาห์เดียวนะฮะเป็นอัตราที่มากที่สุดนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรอะไรทุกๆอย่างราคาสินค้าอาหารมันปรับลดลงนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะทำให้เงินเฟ้อทั่วไปอ่ะลดลงแต่มันไม่ได้ไปทำให้เงินเฟ้อพื้นฐานลง
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเกิดจากสินค้าและบริการพวกนี้มันลงยากเพราะมันขึ้นแล้วขึ้นเลย
อืม
นะครับลงยากแล้วไอ้เรื่องน้ำมันเนี่ยมันยังเป็นความเสี่ยงนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยรัสเซียก็เริ่มเล่นแง่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก๊าซพร้อมก็ประกาศว่าอาจจะส่งก๊าซเข้ายุโรปเนี่ยเพียงแค่ 20% ของกำลังการผลิตทั้งหมดเพราะว่าเขาก็อ้างว่า ตัวเครื่องจักรของเขาเนี่ยมันทำงานได้แค่เครื่องเดียวอีกเครื่องเนี่ยไอตัวใบพัด turbine มันเนี่ยส่งไปซ่อมที่แคนาดาแคนาดาไม่ยอมส่งกลับมาเพราะมันมีเรื่องของ sanction อยู่นะครับ ก็กลายเป็นว่าคุณงั้นคุณเอาแก๊สไปแค่นี้แล้วกัน ตอนเนี้ยยุโรปมันยังไม่ได้เดือดร้อนมากนะครับแต่เดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเงี้ยมันจะเดือดร้อนทำไมแก๊สพร้อมถึงเริ่มส่งแก๊สแล้วไม่ได้ส่งแก๊สเยอะก็เพื่อไม่ให้ storage การเก็บก๊าซไว้เป็นก๊าซสำรองของยุโรปเนี่ย เพียงพอต่อหน้าหนาวไง คือให้ไปแค่นี้ยุโรปก็จะเก็บไม่พอทำให้หน้าหนาวยุโรปก็ต้องเดือดร้อนอีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางเงินเฟ้อมันอาจจะยังกลับมาหลอกหลอนเราอยู่ยังประมาทไม่ได้นะครับ
เรียกว่ายังประมาทไม่ได้นะคะอ่ะ ติดปากไปแล้วตอนนี้อาจารย์ปิงไปแล้วติดปากไปแล้วขอไปนะติดปากเพราะอาจารย์เห็นไป บรรยายหลายที่ด้วยนะคะก็เลยต้องขออนุญาตนิดนึงด้วยความนับถือจริงๆ
เอาเรียกคุณปิงก็พอครับ
อ่ะเดี๋ยวพยายามจะเรียกปรับเป็นคุณปิงแล้วกันนะคะอ่ะมาถามทิศทางของอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงิน
ครับ
แล้วก็ทิศทางการประชุมของกนง.นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางดร.เศรษฐพุฒิเนี่ยผู้ว่าธปท.เขาก็มีการออกส่งสัญญาณเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมาตอนนี้ถ้าเธอพูดถึงตาม consensus เนี่ยประมาณ 0.5 แน่ๆ ยังคงเหลือการประชุมอีก 3 ครั้งอาจารย์ปิงมองยังไงคะโอ้ขอคุณปิงมองยังไงคะขอไปค่ะ
ก็ดูจากสัญญาณของผู้ว่าแบงก์ชาติก็อาจจะไม่เลือกที่จะขึ้นแบบเร็วร้อนแรงอะไรในระยะสั้นนะครับคงเลือกแบบว่าช้าๆนะเปิดช่องให้ตัวเองเลือกนโยบายได้นะครับก็คือขึ้นแบบ
อืม
0.25 0.25 0.25 ไป คือเท่าที่ฟังแล้วอ่ะ1ดร.เศรษฐพุฒิผู้ว่าแบงก์ชาติเขาก็พยายามที่จะสื่อสารว่า เรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยไม่ได้มีผลเกี่ยวเรื่องของกระแสเงินทุนไหลเข้าออก
อืม
นะครับ นะผมอ่านแล้วผมก็อึ้งๆนะ
อืม
ก็คือข้อเท็จจริงปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือส่วนต่างดอกเบี้ยมันไม่ได้ทำให้เงินทุนไหลออกซึ่งอันนี้เรื่องนี้มันเราก็เล่ากันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไหลออกหรอกเพราะเงินมันก็ยังเข้าในตราสารหนี้แล้วก็ตราสารทุนก็ไม่เถียงหรือบางประเทศที่มีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยแคบก็ยังเห็นเงินทุนไหลออกเช่นในอินเดียเป็นต้น
<laughs>
คือก็เข้าใจอยู่หรอกนะครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าในอนาคต กระแสเงินทุนจะไม่ไหลออกเพราะส่วนต่างดอกเบี้ยนะครับ คือเนี่ยมันคือภาพปัจจุบันไม่เถียงหรอกแต่ถ้าเกิดสมมุติลองนึกภาพแล้วกันว่าถ้าเกิดเงินบาทมันยังอ่อนค่าไปอีกเรื่อยๆล่ะ แล้วเงินทุนที่ไหนมันจะอยู่ได้หรือส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันฉีกห่างมากจนแบบว่าตามไม่ทันจริงๆแล้วอ่ะเงินทุนที่ไหนมันจะยังอยู่ กระแสเงินทุนเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันยังอยู่ในเลเวลเพราะอะไรทำไมถึงยังไม่ได้ออกมากเพราะว่า real yield ของไทยเทียบกับอเมริกา มันยังเท่ากันอยู่ใกล้ๆเคียงกัน คือ -5 -6% พอๆกันมันยังไม่แตกต่างกันมากแล้วถ้าเกิดมันฉีกห่างกันไปมากกว่านี้ล่ะมันจะเป็นยังไง นะครับแล้วถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย เกิดตลาดกระแสเงินทุนมันเกิดไหลออกขึ้นมาจริงๆอ่ะ แล้วจะรับผิดชอบไหวไหม กับการที่บอกว่าณวันนี้กระแสเงินทุนมันไม่ได้ไหลออกเนื่องจาก ส่วนต่างดอกเบี้ยมันยังไม่ได้เห็นผลคุณเป็นเจ้าของกระแสเงินทุนหรืออย่างไรคุณถึงได้รู้ใช่ป่ะมันไม่ได้ไงครับเพราะนั้นหน้าที่ในการดำเนินนโยบายคือทำให้ทุกอย่างมันมีเสถียรภาพหมายความว่า อะไรที่กันก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นได้มันก็ควรต้องเริ่มกาง barrier ขึ้นมานะครับมันไม่ใช่แบบว่าไปมองว่ามันยังไม่เกิดก็ไม่ต้องทำอะไร มันเหมือนกับ อะไรครับ น้ำทะเลหนุนจะท่วมกรุงเทพอย่างเงี้ย เรารู้ว่าเอาน้ำทะเลกำลังจะหนุนอยู่ในและในอนาคตกรุงเทพกำลังจะจมมันเกิดขึ้นยังถ้ายังก็ไม่ต้องไปกั้นเขื่อนสิรอให้มันท่วมก่อนแล้วค่อยมากั้นเขื่อน เข้าใจความหมายไหมฮะอารมณ์นั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมฟังจากผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือผมคิดว่าก็สิ่งที่สื่อสารมามันคือแฟกต์ในปัจจุบัน แต่ว่าความเสี่ยงอ่ะมันในอนาคตอ่ะ อยากให้น้ำหนักเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย ตอนนี้เรื่องของกระแสเงินทุนไหลเข้าออกมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยหรอกแต่ที่มันเรากำลังกังวลกันก็คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อตอนนี้เราอันนี้ส่งโชคดีว่ามันเป็นเรื่องของ base effect ราคาน้ำมันกับอาหารมันกำลังเริ่มลดลงและฐานของเรามันสูงขึ้น คือเขาอธิบายว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยนะฮะมันมาจากฐานที่ต่ำไง เข้าใจความหมายนะครับเศรษฐกิจเราปีนี้ไม่ถดถอยหรอกเพราะมาจากฐานที่ต่ำดังนั้นเงินเฟ้อที่เราสูงมันก็มาจากฐานต่ำแต่ว่าพอเงินเฟ้อมันค่อยๆสูงขึ้นเนี่ยเงินเฟ้อเราอาจจะลดลง จากฐานที่สูงขึ้น อันนี้เรากำลังฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น เราไปฝากชีวิตไว้กับราคาน้ำมัน ราคาสินค้าอาหารแล้วที่มันจะลุ้นให้มันปรับลดลงคำถามคือแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ที่มันลงอยู่มันเนี่ยมันเด้งกลับไปเหมือนอย่างที่ราคาแก๊สในยุโรปตอนนี้กำลังเด้งกลับเนี่ย มันจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันได้ส่งผ่านไปยังสินค้าแล้วก็บริการมันไปอยู่ที่เงินเฟ้อพูดง่ายคือมันเป็นฝังลงไปที่เงินเฟ้อพื้นฐานแล้ว นะครับจริงอยู่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปกระทบกับ GDP จะต้องลงแน่ๆมันจะไปกระทบกับรายได้ของภาคครัวเรือนต้องลงแน่ๆแต่ถ้าเงินเฟ้อคุณประมาทกับมันแล้วมันกลับมาอีกมันก็จะกระทบกับรายจ่ายของภาคครัวเรือน เมื่อเวทแล้วระหว่างรายจ่ายภาคครัวเรือนกับรายได้ภาคครัวเรือนเนี่ยที่มันลดลงเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกันไง นะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำครับแล้ว จริงอยู่นะว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำตามแบบชาวบ้านชาวเมืองนะครับแต่ขอโทษนะฮะไปดูแผนที่ตอนนี้นะครับ เกือบทั้งโลกอ่ะเขาขึ้นดอกเบี้ยกันทีหนึ่ง 0.5% เนี่ย มันไปกลางแผนที่แล้วมันเกือบทั้งโลกจริงๆนะฮะมันมีอยู่แค่จึงเดียวเนี่ยฮะประเทศไทยนะฮะเก่งสุดในโลกนะฮะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่ควรไหม ใช่ไหมครับก็ผมก็มองว่าการดำเนินนโยบายการเงินในบ้านเรามันผ่อนคลายมากเกินไปแล้วมันกลายเป็นว่าเพิ่มความเสี่ยงในอนาคตใช้คำว่าเพิ่มความเสี่ยงในอนาคตแล้วกันคือปัจจุบันเนี่ย มันถูกอย่างที่ว่าแบงก์ชาติพูดแหละแต่ความเสี่ยงในอนาคตอะถ้าเกิดสมมติว่าเงินเฟ้อมันกลับมาอีก ถ้าเกิดสมมุติว่าส่วนต่างดอกเบี้ยในประเทศกับต่างประเทศมันถ่างออกไปมากกว่านี้มากๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ในปีหน้ามันกลายเป็นว่าแบงก์ชาติอาจจะต้องมานั่งเร่งขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าเยอะๆแล้วพอมาเร่งขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าเยอะๆก็จะไปกระแทก GDP ปีหน้าอยู่ดี นะครับ
อืม
สู้เรา ทยอยทยอยขึ้นเลยดีกว่าไหม และปัญหาในปีนี้ มันเราติดกับดักเรื่องของการประชุมที่มันมีจำนวนที่น้อยมากเกินไป นะชาวบ้านเขาประชุมกัน8ครั้งเราปีนี้ประชุมแค่6ครั้งอะครับ เนี่ยคือเงื่อนไขสำคัญที่เขาไม่พูดไง เขาไม่พูดอะไรก็ไม่รู้
อืม
นะครับ
นะคืออย่างที่บอกว่าเราไปฝากความหวังหลายๆอย่างแล้วตอนนี้ทุกคนก็ฝากความหวังเชื่อว่าไว้ที่ภาคการท่องเที่ยวเหมือนกันว่าสัญญาณภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ดีกว่าที่ค่าตลาดคาดไว้ได้หรือเปล่าในช่วงครึ่งปีหลังอาจารย์ คุณปิงมองยังไงคะ
เอ การท่องเที่ยวมันดีขึ้นมาแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทิศทางมันเป็นไปอย่างนั้นตั้งแต่เราเริ่ม
อืม
ลดเงื่อนไขการเข้าประเทศนะครับจากหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับตั้งแต่ไม่ต้องมี RT-PCR เลยแค่ ATK จนไปถึงไม่ต้องมี ATK แล้วเข้ามาได้เลยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในเดือนมิถุนาที่ดีขึ้นมาจากเดือนพฤษภาที่ดีจากเดือนเมษากว่าเท่าตัว เดือนมิถุนาก็น่าจะยังขยับขึ้นไปในระดับแบบ 700,000 คนได้นะครับคือมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นครึ่งหลังของปีเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญครับ
อืมนะคะส่วนแรงซื้อคืนของหุ้นไทยจากต่างชาติล่ะคะ ทางคุณปิงมองว่ามีโอกาสจะได้เห็นเร็วๆนี้ไหมคะอืม
ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับ ผมว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีก็เห็นได้ชัดว่าเขาก็กลับมาซื้อคืนในสิ่งที่ควรซื้อคืนเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งลงมากเกินไป นะครับแล้วยิ่งแบงก์ชาติส่งสัญญาณเป็นแบบนี้ก็ทำให้เราอาจจะลดความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจที่จะโดนกระแทกจากการเร่งขึ้นดอกเบี้ยก็ได้
อืม
นะครับแต่ปีหน้าไม่รู้นะ เข้าใจนะคือตอนนี้เรากำลังเหมือนแบบสถานการณ์ปัจจุบันมันชิลก็ชิลไปก่อนอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นว่าไอ้ความกังวลว่าแบงก์ชาติจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้มันลดลง นะครับก็เลยกลายเป็นทำให้กลุ่มธนาคารเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเพราะว่ากลุ่มธนาคารอาจจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นก็จริงนะครับแต่เขาก็ต้องพึ่งพา
อืม
loan growth loan growth ขึ้นอยู่กับการเติบโตเศรษฐกิจนะครับก็ กลุ่มธนาคารพาณิชย์เลยกลายเป็นน่าสนใจโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารที่มันจ่ายปันผลดีๆ แล้วก็จ่ายปันผลดีๆระหว่างกาลเช่น KKP กับ TCAP อาจจะเป็นหุ้นเด่นในวันนี้ไปเลยก็ได้นะครับดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจ่ายปันผลระหว่างกาลน่าจะในระดับแบบเกือบ 3% เนี่ย นะครับ
นะคะก็อ่ะยังมีกลุ่มน่าสนใจก็คือมีหลายกลุ่มด้วยเช่นกันตอนนี้ถ้าถามว่าเหลือเวลา2วัน ทางคุณปิงแนะนำยังไงว่าโอเคยังพอเล่นธีมผลประกอบการ Q2 ได้หรือไปรอซื้อหลัง นู่นเลยต้นสิงหาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งยังไงดี
ผมคิดว่าเราซื้อตอนนี้ครับแล้ว take profit กันในระหว่างสิงหาครับเพราะว่ากันยายนก็น่าจะเริ่มเห็นกลิ่นการคว่ำลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อื้อหือพูดมาแบบนี้ชัดเจนชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ นั้นก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราซื้อหุ้นได้เก็งได้แล้วก็ไปรอขายสิงหา แล้วก็ระมัดระวังตั้งแต่กันยายนเป็นต้นไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตลาดก็จะต้องกลับมากังวลกับ recession ตามตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะโผล่ออกมาให้เราเห็นว่าเฮ้ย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 ชี้ว่าจะเป็น
อืม
recession มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อื้อหือ
คือตอนนี้ มันมีอยู่3เรื่องที่เราต้องคุยกันไงครับเราให้ฟังเสมอว่า คุยเรื่องของดอกคุยเรื่องของเงินเฟ้อเฟดแล้วก็ recession นะตอนนี้เงินเฟ้อกับเฟดอ่ะไม่ต้องไปคุยแล้ว พอไม่ต้องไปคุยแล้วตลาดก็ดีใจไง ใช่ไหมตลาดก็ตอบรับก่อนแต่ว่ามันก็ต้องเข้าสู่โหมด recession อยู่ดีซึ่ง recession มันต้องใช้เวลา บางช่วงเวลาอาจจะไม่กังวลอ่ะหุ้นมันก็ปรับขึ้นไป บางช่วงเวลาก็จะกังวลหุ้นมันก็จะลงครับช่วงเวลาไหนที่จะกังวลล่ะก็คือช่วงเวลาที่สัญญาณต่างๆเริ่มออกมาเช่นตัวเลขผลประกอบการตัวเลขสัญญาณยอดขายของบรรดาบริษัทต่างๆความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจบ้างล่ะ PMI บ้างล่ะบาบาบาเนี่ยมันจะชี้ออกมาเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งพวกนี้มันต้องใช้เวลา นะครับกว่ามันจะโผล่ออกมาชัดๆอ่ะมันน่าจะประมาณเดือนกันยาครับตลาดก็จะคว่ำเพราะเรื่อง recession อีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้โหนะคะชัดเจนเป็นไทม์ไลน์เลยนะคะให้สำหรับนักลงทุนได้มีการเตรียมความพร้อมมากๆนะตอนนี้สุดท้ายท้ายสุดค่ะช่วงหยุดยาวด้วยนะคะแล้วก็เวลาทำการอีก2วันอยากให้อาจารย์ปิงนะคะ ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ผมคิดว่า ไม่น่ามีอะไรนะ <laughs> 28 นี้คือมัน GDP มันคงออกมาติดลบครับตลาดหุ้นอเมริกาคงตกใจแต่ว่ามันก็จะตกใจแล้วก็จะฟื้นเร็วไม่น่าจะกระทบอะไรกับเราแต่ว่าภาพรวมของบ้านเราอ่ะ บรรยากาศการลงทุนมันจะเป็นเหมือนบวกบวกลบๆนะฮะบนมูลค่าการซื้อขายที่บางลง ก็อาจจะต้องระวังหน่อยพยายามเน้นไปที่พวก earning play พวกปันผลเยอะๆน่าจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็เน้นซื้อตอนนี้ขายเดือนสิงหานะครับ
นะคะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดขอบพระคุณมากๆยามเช้าค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเอาละค่ะทุกท่านคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังแล้วกันนะคะอ่ะณตอนนี้คุณปิงนะคะหรืออาจารย์ปิงที่หลายคนแนะนำ <laughs> ที่ชื่นชอบนะคะดิฉันก็ติดปากไปแล้วไงว่าเป็นอาจารย์ปิงนะคะ อ่ะตลาดเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็บวกไปเกือบ3จุดค่ะ 2.57 จุดนะคะเขียวสดใสค่ะสำหรับในช่วงเช้าแบบนี้นะคะยังพอเก็บเกี่ยวได้ไหมพอเก็บเกี่ยวได้เมื่อสักครู่นี้ทางคุณปิงเขาก็บอกว่าโอเคแนะนำไปได้นะเก็บเกี่ยวหาหุ้นที่แบบ ผลประกอบการดีแล้วก็จ่ายปันผลดีนะคะ KKP TCAP อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะไปเน้น earning play นะคะส่วนนะตอนนี้เนี่ยเก็บเกี่ยวได้ถือได้นะแล้วก็ไป ขายประมาณสักกลางสิงหาความชัดเจนหลายๆอย่างตัวเลขเศรษฐกิจมันจะมีการออกมาขายออกมาแล้วก็จะเข้าสู่สภาวะ recession ไปคว่ำอีกรอบหนึ่งก็คือเดือนกันยายนนั่นเองนะคะตอนนี้ยังพอได้นะคะยังพอเก็บเกี่ยวได้ก็เก็บตอนนี้ค่ะแล้วก็ไปขายตอนที่เขาไปตอนที่เขากำลังมีความกังวลหลายๆอย่างนะคะ take profit ออกไปด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะ